หรือยังก่อน
อยู่ค่ะ
ได้อยู่บ้าง
อยู่ค่ะ
ทำมาตั้งหลายร้อยล้านนะคะว่า
ไม่บ้า เห็นไหม เห็นไหม เคยบอกแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ คือพอบอกว่า100 ล้านปุ๊บแม่จริงดิฉันโทรมาเลยค่ะโดนดุ
เออ
จริงไหมอย่างเงี้ยจริงไหม
จริงไหม
ก็แม่ถามว่าแบบคริส นี่หนูใช้เงินขนาดนี้เลยเหรอบอกไม่ไม่ใช่ไม่ถึง ก็ฉันเห็นในข่าวมัมมี่เชื่อข่าวหรือเชื่อหนู เชื่อข่าวโอเคมัมมี่ bye bye สวัสดีค่ะ
เออ
ความจริงเหรอคะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
เกือบเกือบเนาะ
เกือบแต่
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงจริง
แต่เคลียร์ไปเคลียร์จบแล้วเนาะเคลียร์กับแม่จบไปแล้วเนาะ
ๆ เคลียร์กับแม่จบค่ะแต่ว่าแม่ก็พอแม่ไป
เออ
visit ก็บอกแน่นะ แน่ไม่ถึงไม่ถึงจริง ๆ ไม่โกหก
แต่ว่าความอลังการยิ่งใหญ่มันก็ดูเหมือนจะถึงจริง
ไม่หรอกค่ะจริงๆไม่ได้ใช้วัสดุอะไรแพงมากขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นบ้านแบบไม่ใช่บ้านเราอยู่ตลอดด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ก็ เหมือนมีประสบการณ์แล้วอะจากบ้านที่หัวหินนะคือเคยซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่อุ้ยเราชอบมากเลยอะมันก็ราคาสูงเนาะพอไปถึงอีกทีนึงคือมันไม่มีใครใช้มันก็พังอะ ค่ะ ก็เลย ซื้อแบบที่มันเปลี่ยนได้แบบสบายใจดีกว่า
อืม จริงๆมันหลักเท่าไหร่ครับ
อืม
เอาให้ชัวร์ๆไงเอาให้ชัวร์พี่คิด
ไม่เอาเดี๋ยวแม่ว่า เดี๋ยวแม่ว่าพอแล้วค่ะ
50 60
อืม
ๆแต่มันอยู่ในสิ่งที่เราคุมไว้ใช่ไหมเมื่อกี้คือไม่ได้แบบมันไม่ได้มาก
ใช่ใช่ค่ะเขา plan ไว้แล้ว
อืม
เรามีแผน
ก็มีทะลุบ้างนิดหน่อย แต่ว่าแบบ
เออ
ทำบ้านมัน
เนี่ยแหละ
ก็ทะลุแหละเออมันก็บานอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวอยู่ดีๆ ฉันต้องทำหลังคาส่วนนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยก็มันก็
อืม
ใช่ไหม
ไม่หลายคนเป็นห่วงไงว่าทำบ้านมาใหญ่โตโอ อลังการขนาดนี้กลัวไม่ได้อยู่กลัวไม่ได้ไปนอน
อยู่ นี่ไงก็จริง ๆ พอมันเป็นเขาใหญ่อะค่ะ หรือว่าบ้านที่หัวหินก็แล้วแต่คือมัน2
เออ
ชั่วโมงนิดๆเองอะคุณขับเองคุณก็ปื๊ดไปเลยค่ะ
อืม
ว่างแค่2 คืนคุณก็ไปแล้วนะ
จริงปะ
จริง
ก็คือแบบมันโหยหาบ้านที่เราทำงี้เหรอ
ใช่ ก็มันเป็นเห่อเป็นอะไรด้วยแม่
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องเป็นเห่อเป็นอะไรด้วย แล้วก็เป็นแบบรู้สึกว่า
เออ
อากาศก็ดีกว่าค่ะ แล้วก็เหมือนมันพักผ่อนอ่ะ
อืม
เออ
มันพักผ่อนกว่าอยู่คอนโดในกรุงเทพอะค่ะ
อ่าเวลา
เพราะช่วงนี้ไม่ได้เหยียบที่อื่นเลยนอกจาก
เขาใหญ่
เขาใหญ่และกรุงเทพแบบกลับมาไถนาล้วนๆแล้วก็กลับไปเลย
ห่วงอืม เออ
อืม
แต่ก็ บ้านก็กว้างหลายคนก็ห่วงว่าเออจะอยู่กับใครบ้างอย่างนี้ไง
เออ
นึกออกไหม
มีหมาห้าตัว
มันนึกออกไหม
เออ
แมวหกตัว
มันก็ยังกว้าง
เออ
มีแม่และ
อยู่
มันก็ยังกว้าง
น้อง
มันก็ยังกว้างอยู่
อยู่อีกนี้
ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน
เออ
เดินเดินรอบยังพี่คิด
เออ
รอไม่ค่ะจริงๆมันเป็นบ้านมันเป็นโครงเก่า หรือแล้วก็ทำแต่ว่าจริง ๆ สุดท้ายแล้วเล่าเรื่องตลกให้ฟังว่า โอ้รื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันเขาโครงเขาทำมาเยอะมากเขาต่อเติมเยอะมากเลยเราต้องเอาหลังนี้
อืม
เสร็จปุ๊บรื้อทำใหม่
ลืมอ่ะ
พอทำตอนมันยังไม่เสร็จนะ ใครอยู่อ่ะ
เออใช่
จริงๆเวลาเรารื้อเราก็หักบางส่วนให้มันเป็นส่วนเป็นอะไรไปก็ได้ไม่ต้องใช้ทั้งหมดก็ได้เนาะอะไรเงี้ย
แต่นี้เอาหมด
เอาหมด
เอาหมด
เอาหมดก็เลยเป็นห้อง ทำเป็นห้องออกกำลังกายซึ่งไม่จำเป็นทำเป็นห้องรับแขกสองสามซึ่งไม่จำเป็น
เออ เออ เออ
<laughs> เออให้มัน
มีมะห้องแบบว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันก็เป็น feel เรือน อนาคตน่ะเรือนหอ
เรือนหอเหรอ
เลือดออกเลือดออก
ของเราในอนาคตหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เรือนหอเหรอ เรือนหอก็ต้องให้ผู้ชายซื้อหรือเปล่
ก็เออ
อ๋ออันนี้ก็คือจะไม่
าว่าอันนี้ของฉัน
อันนี้ของฉัน
ใช่
อ๋อถ้ามีแฟนถ้ามีผู้ชายปุ๊บก็ต้องให้เขาสร้างเรือนหอใหม่ด้วย
เขาจะย้ายมาอยู่เขาใหญ่เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วบ้านหลังนั้นใครจะอยู่อ่ะถ้าเรา
เหรอ
เออ
เป็นเรือนหอพี่คิด
ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นคำถามยากจังเลยค่ะผ่านค่ะ
เออแล้วมีแล้วแม่ถามไหมเอาจริงๆว่าแบบ
โหเสียกำลังใจเลยเพิ่งสร้างบ้านเสร็จ
เออต้องอันนี้ต้องเอาไปยัดอยู่ในแผนชีวิตละ
อืม
เอาต้องยัดในแผนชีวิตละ
ไม่รู้ว่าอยู่ในแผนชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่จะอยู่ในแผนคือเป็นสิ่งที่แน่นอนแล้วแต่
เออ เออ
อืม
แต่งงานยังไม่แน่นอนเพราะ
อ่
อ๋อ
ฉะนั้นถูกไหมล่ะ
า
อืมอืมอืม
ถ้าเราเจอหรือว่าวันหนึ่งแบบว่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ค่อยค่อยคิดไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เราเป็นคนไม่คิดถึงอนาคตเลยเหรอพี่คือแบบอยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเรื่องความรักเหรอเรื่อง relationship อะ ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเคยคิดเพราะว่าอยากจะ plan มีลูกอันนั้นน่ะต้อง
เออ
plan เพราะมันตามร่างกายตามอายุใช่ไหมแต่พอเดี๋ยวเนี้ยไม่ได้
ใช่ใช่
plan ที่จะมีลูกแล้วอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอะมันก็เลยไม่ต้อง
อืม
plan อะไรเลย
อืม
คือหมายความว่าคราวเนี้ยเรา freedom แล้วเราปล่อยอิสระตามความรู้สึกของเราจริงๆไม่ได้ต้องเร่งว่าแบบ มดลูกฉันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องแล้วไง
เออ
ค่ะ
แล้วเราจริงๆถ้าเรา plan ชีวิตตัวเองมันจะเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่า100%ก็คือสิ่งที่ฉันจะเดินตามทางนี้แหละ
หมายความว่าถ้าเปลี่ยนได้เหรอคะ
หรือว่าจะปกติพี่คริส
หมายถึงอนาคตความคิดเราอาจจะเปลี่ยน
ปกติพี่คริสเป็นคนที่วางแผนแล้วตามแผนเป๊ะไหมหรือว่า
วางแผนไว้อืม
อ๋อ
มีเปลี่ยนแปลงบ้าง
คือเป็นจอมวางแผน
อืม
อืม
แต่ว่าพลิกแพลงตลอด
อืม
อืม
เดี๋ยวยิ่งเรื่องเนี้ย
ตามสถาน
เรื่องคู่เรื่องอะไรเงี้ย
ทุกเรื่องเลยค่ะใช่อืมเรื่องคู่อันนั้นตามความรู้สึก
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ค่ะตามความรู้สึกของทั้งคู่นะไม่ใช่ของเราคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือ เรามีหน้าที่มอบความสุขให้กันและกันนะคะ
อืมอืม
คือถ้าเขาอาจจะไม่ happy คริสก็ได้เขาก็ไปได้คริสอาจจะไม่
เออ เออ
happy เขาเท่าเดิมก็เราก็ไปแยกกันได้อะไรเงี้ย
เออ
อันเนี้ยไม่ได้เป็น plan แต่ว่าถ้า plan ชีวิตแบบเรื่องการเงินเรื่องfixed cost ประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นต้องตามแผน
เออ
อืม
อืม
แต่เรื่องลูกคือเราก็มั่นใจว่าเราไม่เปลี่ยนใจ
บายบายแล้ว
แต่ผ่านไปอีก2 ปีอยากมีไหมอะไรเงี้ยไม่มี
มีเก็บไข่ไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
เพื่อเปลี่ยนใจเป็น plan B แต่ว่าถ้าถามนะตอนเนี้ยถ้าถามนะตอนเนี้ยก็คือไม่น่า
อืมอืม
ค่ะ
เออ อีกกี่ปี
ที่จะ expire เหรอ
<laughs>
ที่ตั้งใจ
อีกกี่ปี
อีกกี่ปีจะ expire
อีกกี่ปีดีนะ
อืม คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ร่างกายเราอย่างเดียวเลยนะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่อง
เออเออ
freedom ของชีวิตเรา หรือว่ามันเป็นเรื่องของการเงินที่เราวางแผนแล้วว่าการมีลูกคนหนึ่งอะคุณว่า
เออ
กว่าเขาจะโตอะ50 ล้านอะต้องมี
เออ ประมาณนั้นเลยใช่ไหมพี่คริส
โรงเรียนน่ะ
อ่าอ่า
อืม
อะไรอีกอะ
เออ
อยู่ดีๆเป็นแบบว่านักกีฬาว่ายน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไงอะ
ก็ต้องผลักดันอีก
ใช่เอาอยู่ดีๆชอบเต้นบัลเล่ต์ทำไงอะ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเยอะอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้อง
ต้องพร้อมจริงๆอะถึงจะมีอะ
อืมแล้วตอนนี้แม่ หัวใจเราอะเอาดีๆคนก็
ทุกคนเชียร์ใช่ไหม
เออทุกคนเชียร์ status มันเป็นยังไง
อืม
คือกูถามว่าคือเมื่อวานเนี้ยมีคนถามแล้วกูก็บอกว่าจริงๆที่ทุกคนถามมาไม่ได้แบบ
ไม่ได้กดดันนะเออ
ไม่ได้กดดันแต่ว่าทุกคนอ่ะเหมือนโตมากับคริสอะ
ใช่
อ่า
แล้วก็จะเป็นแบบว่าเขาไม่ พี่คริสยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เอางี้แล้วกัน วาเลนไทน์นี้ไม่ว่างค่ะ
เออ
อ๋อ แล้วเหรอแล้วเลย
ไม่ วาเลนไทน์นี้มีนัดเดทแล้วค่ะ
เออพูดได้เต็มปากเลย
เออ
ก็ทำไมฉันไปกินข้าวไม่ได้หรอ
เออ
ไม่ได้ตอบอะไรนี่นา
ถ้ามีงานเข้ามาทำไงพี่คิด
เออ
อะไรนะ
ถ้ามีงานเข้ามา
cancel งาน
รับงานค่ะ
อ๋อ
<laughs> เอา
ถ้ามีงานรับงานค่ะไม่เป็นไร
เอาแล้วเดทแล้วเหรอแม่
cancel ร้านอาหารได้เลย
เดทแล้วเหรอแม่
เออ
ฮะ
เดทแล้วล่ะ
เขาต้องรอได้เขาต้องเข้าใจค่ะ
ดึกดึกเที่ยงคืนก็ได้จะไหว
ทานวันที่15ก็ได้มัน just one พุธเอง วันที่14คือ just one พุธไม่เป็นไร
เออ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 วันไหนก็เป็นเดทของเราได้
อ๋อ
วันไหนก็เป็นเดทของเราได้ค่ะ
อุ้ยชื่นใจไหม
ชื่นใจ
คนนี้เขาโอเคนะ เพราะเมื่อเราได้เริ่มเดทเนาะมันก็จะเป็นแบบว่า
จริงๆก็จริงๆจริงๆถ้าไม่ได้ซีเรียสกับมันนะคะมันก็จะมีคนเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปในชีวิตเรา
อืม อืมอืมอืม
อยู่บ่อยๆนะคือว่าทุกคนน่ะก็เจอแต่ว่าเราก็ต้องวัดของเราเองอ่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาแล้วเราจะแบบว่าชื่นใจกับเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็ต้องคุยกันไปสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายของคริสว่าอยู่ในขั้นตอนแบบ มันอาจจะไม่ได้ต้อง name ว่าใคร
เป็นอะไรอ่าอ่า
status ไหน ถ้าพวกพี่จะรู้อ่ะเชิญพวกพี่ไปอยู่แล้วจริงๆถ้าคุณแต่งงานนะเชิญทุกคนไปอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะถึงวันนั้นหรือเปล่านะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็แค่นั้นเอง เพราะมันมีคนเข้ามาแล้วก็ออกไปเราก็ต้อง เข้ามาวันแรกเราอาจจะชอบเขาแต่เขาอยู่มา4 วันแล้วอาจจะไม่ชอบเขาแล้วก็ได้ <laughs> นึกออกปะ
เออ
อะไร
แต่คนนี้ก็คือยังชอบเขาอยู่
ก็วันที่14ไม่ว่า
เออแต่ว่าเปิดตัวเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่งงานหรือเปล่า
เปิดตัวอีกทีตอนแต่งงานเลยค่ะคือหมายความว่าจะไม่รู้คนไหนยังไงไม่รู้วันไหนไม่รู้อะไรอนาคตนะแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงเรา
โอ้ เออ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 
อยู่เคียงข้างคุณตลอดเลยไม่ว่าแบบคุณจะ happy หรือคุณจะเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆเพราะว่า
แล้ว
ไม่ตรงนี้ไม่เคยมีใครแกล้งคุณเลยอะมีแต่แบบอุ้มอะ
อืม อืม
อืม
แต่ยืนยันว่า14นี้
ไม่ว่า
14นี้งานเข้าได้นะคะแต่ว่าถ้างานไม่เข้าร้านอาหารจองแล้ว
เออ
<laughs> จบโอเค
ขอบคุณค่ะ